ชุดการ์ตูนทักษะสังคม ตอนการแสดงความไม่เห็นด้วยโดยไม่โต้เถียง
บุคคลแต่ละคนย่อมมีความคิดเป็นของตนเอง เมื่อมีการแสดงความคิดเห็นย่อมเกิดความเห็นด้วย เนื่องจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ทักษะการแสดงความไม่เห็นด้วยโดยนุ่มนวลและไม่ก่อให้เกิดการโต้เถียง อาจเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสัมพันธภาพระหว่างบุคคลได้
สวัสดีนักเรียนทุกคน จากที่ได้เรียนรู้การใช้สีน้ำในครั้งที่แล้ว วันนี้ครูจะให้จับคู่กันระบายสีภาพด้วยสีน้ำ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วลงมือทำได้เลย เสร็จแล้วมาส่งครูภายในเที่ยงนี้นะ
ครับครู
เราได้จับคู่กันนะบอย เนี่ย ฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้ว
โอเคเลยนิก เดี๋ยวฉันร่างภาพให้นายเลย เอาเป็นทะเลแล้วกันนะ
นี่คือนิก เด็กม.ต้นที่ชอบความท้าทาย ใจร้อน ชอบทดลองสิ่งใหม่ๆ รักเพื่อน แต่บางครั้งขี้กลัวและไม่มั่นใจในตนเอง แต่ลึกๆแล้วเป็นเด็กที่มีจิตใจดี และนี่ก็คือเฟรนลี่ เฟรนลี่เป็นมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กๆ ที่มีพลังวิเศษหลายอย่างที่ยังเป็นปริศนา เฟรนลี่เดินทางมาจากดาวนอกโลกที่มีแต่ความสุข ส่วนนี่คือบอย เด็กสุดเนี๊ยบ เป็นเพื่อนร่วมห้องกับนิก เป็นเด็กเรียนดี ใจเย็น รอบคอบ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ
เสร็จละทะเล เอาเลย นิก ช่วยกันลงสีหน่อย
ได้เลย จิตวิญญาณแห่งศิลปินจงสิงสถิต
ช้าก่อนพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
นิกนั่นมันสีเขียวนะ ฉันว่าน้ำทะเลควรระบายสีฟ้าดีกว่านะ
ฮึม ทำไมล่ะ ฉันว่าสีเขียวดีแล้ว เหมือนน้ำทะเลจริงๆ
แต่สีฟ้ามันดูสดใสกว่านะ มันทำให้ภาพดูสว่างขึ้น และอีกอย่าง
ไม่ฮะ ฉันว่า
โอ้ นิ่งเตะ นิ่งเตะ นิก ฉันเป็นคนดูดเสียงเธอเอาไว้ไม่ให้นายพูดเอง แล้วฟังฉันนะ ถึงนายจะชอบสีเขียวมากกว่า และไม่เห็นด้วยกับบอย แต่ให้นายฟังบอยอธิบายให้จบก่อน ไม่ตัดบท และอีกอย่างให้นายพยักหน้ารับฟัง ไม่ควรแสดงความไม่เห็นด้วยในทันทีนะ
อีกอย่างสีเขียวก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ถ้าใช้ระบายรูปน้ำทะเลทั้งหมดน่าจะไม่พอ เพราะต้องเหลือไว้ระบายรูปต้นไม้อีก
จริงด้วย โอเค งั้นตามนายว่าละกันบอย ฉันจะใช้สีเขียวระบายต้นไม้ ส่วนนายก็ระบายน้ำทะเลสีฟ้าได้เลย ว้าจิตวิญญาณแห่งศิลปินจงสิงสถิตอีกที แทนแทนแทน
นายทำดีมากนิก นอกจากงานจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังสามารถรักษาความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกับบอยไว้ด้วย
ขอบใจนายมากเฟลลี่ที่ช่วยเตือนไว้ คราวหลังฉันจะฟังความคิดเห็นคนอื่นให้จบก่อน จะไม่พูดตัดบทอีกแล้วล่ะ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ค่อยๆคุยกัน
เยี่ยมมากนิก นอกจากจะยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นแล้ว เราก็ควรจบการพูดคุยเรื่องนี้อย่างนิ่มนวลที่สุดโดยไม่โต้เถียงกัน หรืออาจจะชวนคุยเรื่องอื่นเลยก็ได้
จริงสิ เย็นนี้มีนัดเตะบอล งั้นชวนบอยไปด้วยดีกว่า